สวัสดีค่ะวันนี้เราพักที่นครราชสีมานะคะดิฉันพักที่โรงแรมดิโอเชียนไม่มีลิฟต์นะคะย้ำค่ะโรงแรมนี้ไม่มีลิฟต์นะคะอยู่แถวตลาดบ้านเกาะจ้าพักบ่อยจ้าราคาไม่แพงเลยสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะมีมัดจำกุญแจอยู่ที่ สองร้อยบาทนะคะก็จะมีตะกงตะกร้ารีมงรีโมทกุญแจให้ในตะกร้านะคะแล้วขึ้นไปข้างบน
เออใช่ไหม
แล้วเวลาเช็คอินตอนเช้ากรุณาเอาลงมาด้วยนะคะ
เหรอเออ
นี่ค่ะน้องหญิงจะทำบรรยากาศไปเมืองค่ะขึ้นไป ชั้นสองนะคะชั้นแรกไม่มีห้องพักนะคะเป็นที่อยู่อาศัยค่ะชั้นสองจะเป็นที่พักเริ่มต้นนะคะแล้วก็มีสามชั้นสี่ชั้นค่ะ ใครจองก่อนก็ได้มีสิทธิ์ก่อนนะคะแต่ว่าโรงแรมเต็มที่จอดรถเพียงพอค่ะเขามีย่ามโบกรถให้นะคะสามารถหาหมองจอดได้นะคะนี่ทางเข้าสะอาดสะอ้านค่ะถือว่าเสียดายน้องหญิงพักอยู่ห้องสุดท้ายเลยค่ะเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศในห้องมาให้ดูนะคะทางเดินก็จะซิกแซกนิดนึงห้องพักเต็มทุกวันนะคะไม่จองล่วงหน้าไม่ได้นะคะใกล้ตลาดบ้านเกาะด้วยใกล้เซ็นทรัลนครราชสีมาด้วยนะคะเข้าไปในห้องค่ะเดี๋ยวเปิด เดี๋ยวมึงนี่ เตียงหกฟุตค่ะ ในห้องก็จะมีสบู่ให้นะคะแล้วก็มีน้ำให้สองขวดนะคะมีตู้ส่งหงสภาแอร์เย็นสบายห้องน้ำสะอาดสะอาดถือว่าใช้ได้นะคะนี่ค่ะบรรยากาศ ใช้ได้เลยราคาสี่ร้อยในเมืองหายากนะหายากมากค่ะไม่มีอาหารเช้านะจ๊ะ กาแฟกาแฟก็ต้องซื้อนะคะไม่มีแถมให้นะคะโอเคค่ะที่พักโคราชแนะนำเลยอันนี้บรรยากาศด้านนอกค่ะโรงแรมดิโอเชี่ยนนครราชสีมานะคะมาพักกันได้นะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ